ได้ยินโจทย์แล้วก็อึ้งไปสามนาทีค่ะ การเกิดแก่เจ็บตายของจิตใจเนี่ยมันมันคืออะไร พอดีแบมเคยลองปฏิบัติธรรมแบบที่เรียกว่าการดูจิตมาบ้าง ก็เลยคิดเอาว่าการดูการเกิดดับของจิตเนี่ยน่าจะให้คำตอบบางอย่างในเรื่องนี้ได้ แต่ก็ยังคิดเชื่อมโยงได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็เลยลองไปปรึกษาอาจารย์สุรวัฒน์เสรีวิวัฒนาดูค่ะ
หลายคนเนี่ยดูละครแน่นอนเลยนะครับเคยสังเกตไหมว่าตอนเราดูละครเนี่ยจิตเราอยู่ที่ไหน พอเรามาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือความจริง ความจริงของคนเราเนี่ย
อาจารย์สุรวัฒน์เป็นคนที่สนใจเรื่องศึกษาธรรมะอะค่ะ แล้วก็ปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอด้วยหลักการดูจิต แล้วก็ได้มีโอกาสเอ่อเรียนรู้ธรรมะจากครูบาอาจารย์หลายท่าน หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโช ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์สุรวัฒน์เนี่ยสนใจศึกษาธรรมะก็คือ มาจากหนังสือเอ่อเรื่องเกิดมาทำไมของท่านพุทธทาส ก็หนังสือเนี่ยตั้งคำถามว่าคนเราเกิดมาเพื่อกินกามเกียรติเท่านั้นหรอ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้ก็คือการมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่เป็นทุกข์ อาจารย์ก็เลย
อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ย
สนใจว่า
นำไปสู่
แล้วจะทำยังไงล่ะมีชีวิตโดยที่ไม่เป็นทุกข์
แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้เราต้องมีมองไปเห็น
ก็เลยสนใจศึกษาเรื่อยมา แล้วก็ปฏิบัติมาหลายแนวทางค่ะจนมาลงตัวที่การดูจิต
อำนาจของความไม่เป็นกลาง ครับเราจะเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลได้ชัดเจน เราก็ต้องเริ่มด้วยการหัดรู้สึกตัว ทำยังไงก็ได้ให้เรากลับมาที่จะรู้สึกอยู่ที่ร่างกายของตัวเองรู้สึกอยู่ที่ความรู้สึกของตัวเองว่ามันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นความจริงที่มันจะปรากฏให้เราเห็นได้ต่อไปก็คือความเป็นไตรลักษณ์ ของร่างกายของจิตใจเราเอง อันนี้ก็เป็นความจริงในระดับของปัญญาที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์
ที่บางรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือวิธีนี้เนี่ยบอกให้เรานั่งดูความคิดความรู้สึกทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ ไม่ว่าความคิดความรู้สึกนั้นจะดีจะชั่วยังไงก็ตาม ไม่ต้องไปห้ามปรามไปกดข่มมัน เพียงแค่เฝ้าดูมันเกิดดับเฉยๆ เพราะว่าทุกความคิดความรู้สึกเนี่ยก็ย่อมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังนั้นทุกความรู้สึกไม่ว่าจะดีหรือเลวเนี่ยก็ย่อมสอนให้เรารู้จักความเกิดดับไม่ใช่ตัวตนหรือว่าไตรลักษณ์ได้ทั้งนั้น อย่างที่อาจารย์บอกว่าการดูจิตก็คือการรู้ตัวตามความรู้สึก
ครับ
การรู้ตามสิ่งที่มันเป็นจริงทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันกำลังโกรธกำลังอิจฉากำลังคิดไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ โดยหลักการแล้วเราควรจะหยุดมันไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าเราโกรธจนเราพร้อมที่จะไปทำร้ายเขาแล้วเนี่ยอันนั้นคือเราต้องหาวิธีการหาอุบายเพื่อที่จะหยุด ความโกรธตรงนั้นไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่า เรายังมีสติอยู่ มีความสามารถที่จะสำรวมกายวาจาอยู่ นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไป ไประงับยับยั้งอะไรมันเพราะว่าความโกรธตรงนั้นเนี่ยหรืออารมณ์ไม่ดีตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่อยู่เพียงแค่ในใจเรา มันจะไม่ล้นออกมาที่กายที่วาจา พอมันอยู่ที่จิตในใจเราอย่างเดียวเนี่ยเราก็หัดสังเกตมันไปสินะครับถ้าเราหัดสังเกตมันไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะจิตเราเนี่ยมันจะเข้าไปจดจำลักษณะของความโกรธ ที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตมันจะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็จดจำ พอเราเปิดโอกาสให้จิตเราได้เรียนรู้จดจำปุ๊บเนี่ยวันหลังเวลามันโกรธขึ้นมาอีกอ่ะพอมันวืบมีความโกรธขึ้นมาเนี่ยสติมันจะระลึกขึ้นมาอัตโนมัติแล้วมันก็จะไปเห็น พอไปเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าสติมีกำลังมากพอปัญญาเราตามทันพอเนี่ยไอ้ความโกรธหรืออารมณ์ไม่ดีหรือความรู้สึกไม่ดีต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดับไปให้เรารู้สึกได้ต่อหน้าต่อตาเลย นะครับเคยเคยรู้สึกไหมเวลาโกรธใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราไปดูมันเฉยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ไอ้ตอนที่โกรธเนี่ยมันเหมือนกับเราเอาไม้ขีดไฟมาจุด จุดฟุบเปลวไฟลุกฟู่ขึ้นมาเนี่ยความโกรธมันลุกเร็วขนาดนั้นเลยนะแต่พอเรามีสติแล้วเราไปรู้มันเฉยๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเป่ามันด้วยนะไม่ต้องไปเป่าไม่ต้องไปทำอะไรมันเราสังเกตมันเฉยๆทำตัวเป็นแค่ผู้สังเกตการเป็นแค่ผู้รู้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าไอ้ความโกรธที่มันเหมือนเปรียบเหมือนเปลวไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆมอดแล้วก็สุดท้ายมันก็จะวุบหายไปให้เรารู้สึกได้ จิตที่มีราคะมีโทสะมีโมหะอะไรพวกนี้นะครับที่มันฟุ้งไปทั้งหลายแหล่ที่มันไม่ดีทั้งหลายแหล่เหล่านี้ เราเคยหัดเรียนรู้มันจริงจังไหมว่า มันไม่เที่ยง เราเคยเห็นไหมความโกรธดับไปต่อหน้าต่อตาเราเคยเห็นกิเลสดับไปต่อหน้าต่อตาได้ไหมเราเคยเห็นความคิดดับไปต่อหน้าต่อตาได้ไหม ถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ต่างหากแล้วครับมันถึงจะพัฒนาไปสู่กระบวนการที่จะเกิดปัญญาแล้วก็พ้นทุกข์ได้
ค่ะ
มันมันก็เริ่มจากนี้แหละครับเริ่มจากที่เรามีสติมีความรู้สึกตัวแล้วก็มาเรียนรู้ความจริง
ค่ะ
ของกายของจิตด้วยความตั้งมั่นนะครับเมื่อเห็นความจริงของกายของจิตด้วยความตั้งมั่นกระบวนการเกิดปัญญามันก็จะตามมา
พอคุยไปคุยไปค่ะก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ผู้ปฏิบัติตามแนวทางนี้เนี่ยมักจะผิดพลาดกันก็มีอยู่สองเรื่อง อย่างแรกก็คือเรามักจะพยายามปฏิเสธความไม่ดีต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ กับอีกเรื่องก็คือความอยากสงบ
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเรามาปฏิบัติธรรมแรกๆเนี่ยเรามาด้วยความรู้สึกว่า เราอยากดี เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ดีนะเราทำไงให้เราเป็นคนดีเราก็มาพึ่งพาธรรมะ นะครับพอเรามาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือความจริง ความจริงของคนเราเนี่ยมันต้องมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็มีกลางๆด้วยทีนี้พอเรามาปฏิบัติธรรมปุ๊บด้วยความที่เราอยากดีเนี่ยมันก็อัตโนมัติเลยแหละมันจะไปรู้สึกเกลียดสิ่งที่ไม่ดี หรือไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีพอมันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหาทางทำลายมันนะเราต้องหาทางยับยั้งมันนะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ไม่ทันมันตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บเราให้ค่าปั๊บเลย พอให้ค่าปุ๊บเราก็จะทิ้งหลักที่บอกว่าให้เรามีสติรู้หรือว่าดูสิ่งเหล่านั้น เราก็กลายเป็นลงไปต่อยตีกับมัน
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาชนะมันอย่างเงี้ย นี่เป็นความพลาดของนักนักปฏิบัติที่ที่เห็นอะไรไม่ดีแล้วไม่อยากได้ผลักไสมันออกไป
แล้วสำหรับผู้ที่กำลังฝึกกำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยค่ะจะมีวิธีที่ทำให้เราสามารถมองมันอย่างเป็นกลางได้ไหมคะความไม่ดีความไม่ชอบเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องฝึกอย่างเดียวครับ
ฝึก
ต้องฝึกจนกระทั่งจิตมันฉลาดพอที่จะ ทำหน้าที่เป็นแค่คนดูอยู่ได้เป็นแค่ผู้สังเกตการอยู่ได้
ค่ะ ส่วนเรื่องที่สองก็คือทำไมยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความฟุ้งซ่านของตัวเองคือใจเนี่ยไม่ได้สงบขึ้นเลย ทำให้สงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเราทำความสงบไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของชาวพุทธนะครับอันนั้นคือเขาวางเป้าหมายว่าเขาทำแล้วจิตเขาต้องสงบ ทำแล้วจิตเขาต้องนิ่งไม่นึกไม่คิดอะไรมันเหมือนกับเขาฝึกเป็นก้อนหินที่เรานั่งทับมันอยู่นะครับ
สงบแล้วไม่ดีเหรอคะอาจารย์
แล้วมันได้อะไรล่ะครับ
ได้ความสงบ
มันได้ความนิ่งเฉยมันได้ปัญญาไหมอย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยมุ่งนำไปสู่ความพ้นทุกข์แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้เราต้องมีปัญญาปัญญาจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นความจริงของรูปนามของกายของใจเรา ความจริงที่เราเห็นคืออะไรคือความไม่เที่ยงของมันความที่มันบังคับไม่ได้ความที่มันทนอยู่ไม่ได้ เพราะนั้นถ้าเราทำจิตให้เรานิ่งเฉยแล้วเราจะไปดูความไม่เที่ยงได้ยังไงอะ ถ้าเราทำจิตให้เรานิ่งเฉยเหมือนก้อนหินสักก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันได้ยังไงมันก็จะคลาดไปจาก สิ่งที่พระพุทธเจ้าปรารถนาให้เราเรียนรู้ก็คือความเป็นไตรลักษณ์ ชาวพุทธเราไปมุ่งเอาความสงบซึ่งมันไม่ใช่แก่นของศาสนาพุทธ แก่นของศาสนาพุทธคือปัญญาต่างหากถามว่าอันนี้มีสมาธิไหมมีนะมีสมาธิแบบส่งออกข้างนอก มันไม่ใช่สัมมาสมาธิ
แล้วปามก็ขอให้อาจารย์อธิบายวิธีปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมง่ายๆอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะปามตั้งใจไว้ว่าสองสามอาทิตย์ต่อไปนี้เนี่ย
ถ้าสัมมาสมาธิเนี่ยต้องเป็นจิตที่ ไหน ไม่ส่งออกไปข้างนอก เคยดูกระจกไหม
จะทดลองดูจิตอย่างจริงจังก่อนจะกลับมาคุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวกลับไปดูกระจกก็ได้ สังเกตว่าเราเวลาที่เรามองตัวเองในกระจก เราเคยดูไหมว่าจิตเราอยู่ที่ไหน สิ่งแรกที่เราต้องเริ่มหัดก็คือเราต้องเริ่มหัดรู้สึกตัว
ค่ะ
หัดที่จะกลับมารู้สึกอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่ตลอดเวลานะบางคนพอบอกว่าให้มีสติอยู่กับตัวเองเนี่ยทำอะไรก็เอา สติเอาจิตเนี่ยมาพยายามจะเพ่งจ้องตัวเองไว้หมดเลยเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเราเพียงแค่นึกตอนไหนได้รู้ตอนนั้นเราใช้ชีวิตปกติแล้วเราเติมความรู้สึกตัวลงไปให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะนึกได้ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับทานข้าว ขับรถนั่งรถไปไหนมาไหนทำงานก็เหมือนกันนะครับทำงานเราก็เติมความรู้สึกตัวลงไปให้ได้บ่อยที่สุด นะครับเดินไปไหนมาไหนอย่างว่านั่งอยู่นั่งโต๊ะทำงานลุกไปโต๊ะข้างๆเราก็หัดรู้สึกตัวว่าเออมีร่างกายกำลังลุกไป หรือแม้กระทั่งเราเขียนอะไรอยู่บนโต๊ะแล้วเราเอื้อมมือไปหยิบปากกาด้ามใหม่ขึ้นมาปุ๊บขณะที่มือเอื้อมไปหยิบเนี่ยถ้าเราเติมความรู้สึกตัวลงไปได้เราก็จะเห็นถึงร่างกายที่มันเคลื่อนไหวรู้สึกถึงว่ามีตัวเองกำลังหยิบปากกาขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะเติมสิ่งเหล่านี้ลงไปในชีวิตประจำวันได้หมดเลย ตั้งแต่ตื่นจนหลับนะครับ
ถ้าสมมติว่าปั๊มปั๊มปั๊มเริ่ม เข้าใจหลัก และปามก็มานั่งเล่าให้อาจารย์สุรวัฒน์ฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตลอด สาม สัปดาห์ของการทดลอง อาจารย์ก็บอกว่าบางทีการออกไปเคลื่อนไหวไปเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยก็ทำให้เห็นการเกิดดับของจิตได้ดีขึ้นก็จริง
ทีนี้การปล่อยให้เผลอไปเรื่อยเนี่ยมันก็คือ
แต่สิ่งที่อาจารย์เน้นก็คือการปฏิบัติในขณะที่ต้องทำงานเดินทางพักผ่อน
เนี่ยถ้ามันเริ่มความเริ่ม
คือการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนี่แหละสำคัญที่สุด
เราเราจมน้ำแล้วเราไม่รู้จะผลักไปไหน งาน
งานเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วเป็นงานเอกสารที่ต้องต้องนั่งคิด แล้วก็แบบนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ต้องจมกับมันอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คือเหมือนแบบ ทั้งวันเผลอไปทั้งวันบางทีสองสามวันเพิ่งมารู้สึกตัวอีกทีที่ผ่านมามันดูไปได้นานแล้วนะ เราก็เลยตั้งใจมาก แล้วพอก็เหมือนเดิมคือพอตั้งใจพอแบบ โอเค แล้วก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบ โอ้ มันก็เลยแย่มาก
เวลาที่เราทำงานเนี่ยจิตเราจะไปจดจ่อกับเรื่องงาน เพราะนั้นมันจะไม่ไปปรุงแต่งเรื่องอื่นหรอก มันก็จะไปมุ่งอยู่แต่เรื่องงาน มันก็จะทำให้เราเหมือนกับเราไม่เห็นอารมณ์ความปรุงแต่ง พอเราพอเราทำงานไปไปเสร็จปุ๊บเรานึกขึ้นมาได้เอ้ยเมื่อกี้ที่ผ่านมาจับได้ไหมตรงที่ว่าเอ้ยเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ย
จับได้ค่ะ แต่ว่ามันแบบสองวันทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันแย่
นั้นมันนานไป
<laughs> ค่ะ
คือต้องฝึกไปอย่างเงี้ย คือใหม่ๆเนี่ยสองสามวันเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราเราฝึกทุกวันพอเราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยสติเราจะระลึกได้บ่อยขึ้นเอง มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น มันเหมือนกับอะไรเหมือนกับค่อยๆเติบโตเหมือนกับเด็กอ่ะกว่าจะโตเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยสติเราโตมีกำลังพอแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรก็ตามในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะมีสติระลึกได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น อย่างทำงานใช้ความคิดเนี่ยอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แรกๆเนี่ยหายไปเลยวันหนึ่งสองวันถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะมีสติรู้ลงไปในขณะที่เรากำลังทำนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเราเรากำลังพิมพ์คีย์บอร์ดอยู่เนี่ยเราก็จะมาระลึกถึงมือที่มันขยับเอ้ยเมื่อกี้เราอินไปในจอละหรือเวลาตาเรามองภาพในจอเนี่ยสังเกตบางทีเราจะถลำเข้าไป หลงเข้าไปในภาพที่เราเห็นในจอเราไม่รู้สึกว่ามีตัวเองนั่งทำงาน แต่ถ้าแวบหนึ่งเราเกิดรู้สึกขึ้นมาว่ามีตัวเองนั่งทำงานอยู่เนี่ย เราก็จะกลับมามีสติรู้กายได้แวบหนึ่ง คือเวลาทำในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องอาศัยทีละแวบอ่ะ เหมือนกับปลาตอดเหยื่อ มีสติขึ้นมาทีละแวบทีละแวบ มีสติบ่อยๆก็เหมือนกับปลาได้ตอดเหยื่อบ่อยๆไม่นานก็อิ่ม สิ่งที่มันจะเห็นคืออย่างที่ปาล์มเห็นอะไร ความโกรธเกิดขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไป ความสุขเกิดขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไป ความโลภเกิดขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปกุศลเกิดขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายอกุศลเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็หาย สมาธิตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เกิดปัญญาเห็นความจริงของรูปนามว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดดับมันก็จะนำไปสู่กระบวนการเกิดปัญญาแล้วก็เกิดมรรคเกิดผลพ้นทุกข์ไป